วันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าน่าจะถูกใจสายงานตกแต่งที่เป็นชุดเหล็กกันมากๆเลยค่ะคันนี้นะคะจะเป็นของ Wildtrak ค่ะแต่ว่าการตกแต่งเนี่ยต้องบอกนะคะว่ามีการผสมค่ะในหลายๆแบรนด์กันเข้ามานั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวงานของ Extreme เองก็มีค่ะหรือว่าแม้แต่ตัวของที่เป็น Outlander ค่ะรวมถึง Hammer นะคะคันนี้ค่ะมีหลายๆส่วนในการตกแต่งในนุกพามาดูนะคะว่าแต่ละส่วนเขาตกแต่งส่วนไหนบ้างค่ะแล้วมีความหล่อลงตัวยังไงค่ะ คันนี้ค่ะที่ชมเนี่ยจะเป็น Ranger นะคะ Wildtrak 6AT กันนั่นเองค่ะแต่ว่าพอแต่งออกมานะแทบจะดูไม่รู้เลยว่าเป็นรุ่นไหนเพราะว่า ดุจริงๆค่ะด้านหน้าค่ะตัวชุดทรงด้านหน้าทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นของกระจังเนี่ยหรือชุดกันชนหน้าเนี่ยเดิมๆเนี่ยมีการยกออกทั้งหมดเลยค่ะใช้เป็นงานตกแต่งค่ะของ Extreme เข้ามานั่นเองค่ะ มีไฟจิ๋วด้านนี้แต่ว่าไม่จิ๋วเลยนะค่อนข้างใหญ่ทีเดียวค่ะ3จุดแบบนี้ค่ะสีเหลืองนะคะอันนี้คือจะเป็นเซตของเขามากันนั่นเองค่ะตัวลวดลายค่ะจะมีความที่ทำเป็นช่องระบายอากาศต่างๆนะคะรวมถึงจะมีตัวที่เป็นตะแกรงแบบนี้เข้ามาด้วยนี่ระบายทั้งนั้นเลยอันนี้คือช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนต่างๆนะต่อให้เขาเป็นตัวเหล็กเนี่ยก็ยังมีการระบายค่ะเพราะว่าอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยเราอยู่ด้านหน้าเป็นแผงชิ้นใหญ่เลยนั่นเองค่ะเวลาที่ขับใช้ความเร็วนะคะลมจะมีการผ่านค่ะเข้าด้านพวกนี้ต่างๆนั่นเองค่ะทำให้ระบายความร้อนได้ดีเช่นเดิมนะคะอันนี้คือไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมแต่ว่าได้ชุดใหญ่จริงๆค่ะตัวด้านหน้านะคะอันนี้ก็คือจะมีความใหญ่มากๆค่ะมาพร้อมกับไฟตัวเดิมยังมีอยู่นะคะนั่นก็คือไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะจะมีเข้ามาให้ค่ะแล้วก็จะมีไฟสปอตไลท์เพิ่มเติมเข้ามาให้ด้วยค่ะระบบการใช้งานเนี่ยการเลี้ยวของพวงมาลัยนะคะตัวไฟตัดหมอกก็ยังเปิดข้างติดข้างแบบเดิมเข้ามาค่ะห่วงลากจูงด้านหน้าก็มีเข้ามาให้ค่ะทั้ง2จุดแบบนี้เข้ามาค่ะทางด้านหน้าที่มีการตกแต่งแบบนี้อันนี้คือเอาไว้สำหรับการเสริมนะคะในเรื่องของการตกแต่งอุปกรณ์ค่ะในอนาคตนั่นเองค่ะสามารถแต่งเสริมเติมได้ทีเดียวนะเป็นไงดุทีเดียวนะคะ ดูด้านบนกันบ้างดีกว่าค่ะข้างบนอันนี้อาจจะเห็นในหลายๆชิ้นงานค่ะก็คือจะเป็นตัวสกู๊ปค่ะอันนี้จะเป็นทรงฟิตค่ะไซส์เนี่ยจะขนาดใหญ่เกือบเต็มหน้าฝาบานค่ะสีจะใช้เป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นคือสีดำค่ะแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้กันนั่นเองค่ะส่วนตัวไฟหน้าของเราค่ะจะใช้เป็นไฟหน้า LED Multi Reflector ค่ะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูป C-Cam ค่ะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะติดเสริมค่ะในเรื่องของตัวครอบไฟหน้าแบบนี้เข้ามาให้ด้วยนั่นเองค่ะอันนี้คือชุดด้านหน้าก็จะมาทรงโทนดำแบบนี้ทั้งหมดเข้ามานั่นเองค่ะทางด้านข้างค่ะยังมีลูกเล่นนะคะก็คือจะใช้เป็นตัวของงานค่ะที่บอกเลยนะคะว่าเป็นของ Extreme กันนั่นเองค่ะอันนี้จะเป็นเนื้อเหล็กสีเทานะคะซึ่งจริงๆเนี่ยงานสีสามารถสั่งทำได้นะคะแต่ว่าพอแต่งแบบนี้ต้องบอกว่ามันมีความดุมากๆเลยค่ะ คิ้วล้อยังมีมาให้ค่ะเพื่อที่จะได้มีการคุมยางออกมาบ้างนะแต่คันนี้คุมไม่มิดจริงๆเพราะว่าช่วงล่างเขาใหญ่มากๆค่ะมีการเปลี่ยนใหม่กันนั่นเองค่ะเดี๋ยวนุกให้ดูนะคะไล่ไปทีละส่วนก่อนเลยละกันนะคะสำหรับตัวแม็กและยางค่ะคันนี้จะใช้เป็นขอบขนาด 22 มากันนั่นเองค่ะ offset นะคะจะอยู่ที่ลบ24 ค่ะและยางที่ใช้เนี่ยจะใช้เป็นยาง 33 คูณ 12.5 R22 กันนั่นเองค่ะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้จะเป็นเหมือนยาง mud terrain ค่ะเป็นยาง MT นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยดอกจะมีความค่อนข้างใหญ่ค่ะแล้วก็มีร่องอันนี้คือตะกุยหรือลุยได้สบายค่ะพอใช้ชุดนี้ช่วงล่างต้องเปลี่ยนแน่นอนค่ะเราจะมีการเปลี่ยนปีกนกค่ะอันนี้ใช้เป็นงานออปชั่นนะคะแล้วก็ลูกหมากกันโคลงใหม่ค่ะในเรื่องของตัวโช้คก็มีการเปลี่ยนค่ะอันนี้จะใช้เป็น Profender นั่นเองค่ะเป็นแบบปรับระดับได้นะคะได้ถึง8ระดับกันเข้ามาเลยค่ะ จากเดิมๆเนี่ยด้วยตัวช่วงล่างของเขานะคะ จะใช้เป็นโช้คที่เป็นของ monotube แต่คันนี้คือเราเปลี่ยนออกค่ะ ใช้เป็นงานของ Profender แบบนี้เข้ามากันนั่นเองค่ะ ก็จะทำให้ลุยเนี่ยได้มากขึ้นสนุกมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังปรับในเรื่องของความนุ่มหรือความสะเทือนได้ด้วยนั่นเองค่ะ และในส่วนของตัวเบรกค่ะ ก็ยังมีการตกแต่งด้วยนะคะคันนี้ค่ะมีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวจานเบรกใหม่ทั้งหมดค่ะ แล้วก็ตัวเบรกเนี่ยเราใช้เป็นของ Brembo เข้ามานั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นออกสีแดงนะตัวอักษรค่ะ ครอบในการครอบจะต้องใช้แบบนี้เลย คือโดยปกติเนี่ยเวลาที่ลูกค้าจะเปลี่ยนในเรื่องของตัวที่เป็นเบรกแบบนี้นะคะ คือถ้าไซส์เนี่ยเล็กกว่าขอบ 20 อันนี้คือมันจะใส่ไม่ได้นะ เพราะมันจะติดค่ะ เพราะฉะนั้นต้องอยู่ที่ 20 up ขึ้นไปนะคะ แต่คันนี้เขาเป็น 22 กันนั่นเองค่ะ เป็นไงคะ เป็นกระบะที่แต่งได้สวยนะ แต่ว่าพอเราเปลี่ยนในเรื่องของตัวเบรกแบบนี้เข้ามาค่ะ ก็จะได้ในเรื่องของการเบรกเนี่ยที่สนิทมากขึ้นนะคะ หรือว่าใช้ระยะเบรกที่น้อยลงค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็จะใช้มาเป็นหน้า 6 pot และหลัง 4 pot กันนั่นเองค่ะ ด้านนี้ค่ะบันไดข้างก็มีการเปลี่ยนเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้ค่ะบันไดข้างเนี่ยเราใช้เป็นงาน Hamer อันนี้คือจะเป็นลูกผสมเข้ามาแล้วนะ ใช้เป็นตัว Hamer เข้ามาค่ะ ตัวงานมีความสวยงามทีเดียวค่ะ ตรงกับรุ่นของเขามานะคะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นเนื้อทรายค่ะกันลื่นแบบนี้เข้ามาให้ด้วยค่ะ ยังมีช่องที่เป็นตัวตะแกรงนะคะสำหรับเวลาที่เราอาจจะลุยหรือเที่ยวมาเนี่ยพอเราเหยียบปุ๊บอะค่ะมันจะเคาะในเรื่องของหินน่ะหรือดินออกจากรองเท้าก่อนที่จะขึ้นรถได้ด้วยนั่นเองค่ะ เป็นไงคะงานตกแต่งค่ะ ส่วนทางด้านบนค่ะของตัว Wildtrak เนี่ยปกติเลยเราจะมีตัว rack หลังคาให้อยู่แล้วนะคะ เป็นสีเงินแต่คันนี้ค่ะ ก็คือมีการทำสีนั่นเองค่ะ ใช้ชิ้นเดิมแต่ว่าทำสีใหม่ทำเป็นสีดำด้านแบบนี้ค่ะรถจะมีการตกแต่งเป็นโทนดำทั้งหมดค่ะ ส่วนทางด้านหลังค่ะ มีการติดค่ะก็คือเอาตัวชุดที่เป็น roll bar เดิมออก แล้วก็ใส่เป็นงานเหล็กแบบนี้เข้ามาให้ค่ะ ส่วนงานเนี่ยจะใช้เป็นงานของ Outlander ค่ะ อันนี้เป็นตัวทรง Hunter เข้ามานะคะ จะมีไฟเบรกค่ะดวงที่ 3 อยู่ทางด้านหลังค่ะ พร้อมกับตัวไฟถอยที่เป็น LED แสงสีขาวแบบนี้เข้ามาให้เลยค่ะ เป็นยังไงคะ ด้านบนค่อนข้างหล่อนะ ขยับมาดูด้านล่างกันสักเล็กน้อยค่ะ มีการเปลี่ยนนะคะ ด้านหลังค่ะ ก็จะเปลี่ยนโช้คเข้ามากันนั่นเองค่ะ ใช้เป็นงานของ Profender แบบปรับระดับเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้คือเปลี่ยนทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เพื่อให้สมบุกสมบันในการลุยกันนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวด้านหลังค่ะ ก็ยังเปลี่ยนในเรื่องของตัวเบรกค่ะ แล้วก็เบรกที่ใช้เนี่ยก็จะใช้เป็นของ Brembo แบบนี้เข้ามาให้นั่นเองค่ะ ตัวทรงเซ็ตค่อนข้างสวยมากๆค่ะสำหรับงานที่เป็นกระบะและตกแต่งแบบนี้รู้ต้องบอกว่าเป็นงานที่ full option มากทีเดียวค่ะ ส่วนด้านท้ายค่ะไม่แต่งไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าด้านหน้าด้านข้างแต่งแล้วนะ ด้านหลังค่ะในเรื่องของตัวกันชนท้ายเนี่ยเรายกของเดิมออกใส่เป็นงาน Hamer แบบนี้เข้ามาค่ะ อันนี้คือเป็นชิ้นเหล็กหนาๆเลยนะคะ แล้วก็ห่วงค่ะ ที่ใช้เนี่ยลากจูงเนี่ยปกติเป็นสีแดงคันนี้ก็ทำเป็นสีดำค่ะ แล้วมีไฟถอยค่ะที่เป็น LED ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาแบบนี้เข้ามาให้ด้วยนั่นเองค่ะ ฝากระบะค่ะ ก็จะมีการติดเสริมค่ะ ตัวที่เป็นคาดท้ายแบบนี้เข้ามาให้นะคะ แล้วก็ฟอนต์ค่ะจะเป็นคำว่า Ford ทำเป็นสีดำเงาค่ะเว้าโลโก้ไว้นั่นเองค่ะ ติดอะคริลิกคำว่า Ranger แบบนี้เข้ามาให้ด้วยค่ะ ด้านบนสักเล็กน้อยค่ะ มีการตกแต่งค่ะในเรื่องของการเก็บสัมภาระเพิ่มเติมเข้าไปนะ ปกติเนี่ยพื้นที่กระบะก็จะเป็นกระบะกว้างๆโล่งๆนะคะ แต่คันนี้ค่ะลูกค้ามีการตกแต่งค่ะ ที่เป็น roller lid ไฟฟ้าแบบนี้เข้ามาให้ค่ะ ก็จะใช้เป็นงานของ a i r Guard ค่ะ ซึ่งเป็นงานของทางโชว์รูม ฟอร์ดสามารถสั่งตกแต่งได้นะคะ ทุกโชว์รูมติดตั้งได้หมดเลย ถ้าออกรถไปแล้วก็ติดตั้งทีหลังก็ได้นั่นเองค่ะ มาขยับค่ะดูทางด้านล่างกันสักเล็กน้อยค่ะคันนี้มีการเปลี่ยนค่ะในเรื่องของตัวท่อไอเสียกันนั่นเองค่ะใช้เป็นงานของ HKS นะคะอันนี้คือเปลี่ยนทั้งท่อกันเลยนั่นเองค่ะปกติเนี่ยบางท่านอาจจะแค่ครอบเป็นปลายท่อแต่คันนี้คือลูกค้าเปลี่ยนเลยค่ะใช้เป็นท่อเดี่ยวแต่ปลายท่อคู่นะคะเพราะฉะนั้นก็จะออกแบบนี้ค่ะส่วนตัวงานเนี่ยก็จะเป็นตัวคาร์บอนแบบนี้เข้ามาให้ค่ะได้ความสวยและดุทีเดียวค่ะเป็นยังไงคะงานสายเหล็กนะคะที่ใจถึงและพึ่งได้แบบนี้ค่ะลองเอาพี่เขาเป็นตัวอย่างก็ได้นะคะถ้าชอบงานตกแต่งแบบนี้ค่ะหรือถ้าชอบงานเหล็กที่เป็นชุดอื่นสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดกันนุกได้นะคะที่เบอร์ 063-653-114 หรือติดต่อ ID Line เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์กับ ID Line ไว้ให้ค่ะไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะนุกมีบริการจัดไฟแนนซ์พร้อมส่งมอบรถได้ถึงบ้านที่สำคัญการจองออนไลน์กับนุกปลอดภัย 100% เพราะเงินจองเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัทนั่นเองค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะกับพี่ใหญ่ที่ตกแต่งได้หล่อขนาดนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ